โอเคนะครับ ก็สวัสดีเมื่อที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแจกเงินฟรี 100 บาทนะครับเข้า True Money Wallet เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปสร้างซองอั่งเปากันเลยนะครับจำนวนเงินก็คือ 100 บาทนะครับ คนที่รับก็คือ 20 คนนะครับ ประเภทของซองก็คือการแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับ ก็จะได้รับคนละ 5 บาทเลยนะครับ ไม่ใช่ 1 บาท 2 บาท 3 บาทแน่นอนนะครับ ก็จะได้รับคนละ 5 บาทจำนวน 20 คนเนาะค่าไม่พอเหมือนเดิมนะครับเฮงรวยสร้างซองมูลค่า 100 บาทนะครับ คนที่รับก็คือ 20 คนนะครับ ก็จะได้คนละ 5 บาทเลยนะครับ โอเค ผมสร้างซองเรียบร้อยนะครับในสองวิธีการรับนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนกันเลยนะครับ โอเคนะครับในสองวิธีการรับอั่งเปานะครับ ผมก็จะมาแปะลิงก์อั่งเปาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งลิงก์คลิปนี้นะครับจะแปะไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับ กดเข้ามาแล้วก็มาดูตรงความคิดเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะเขียนเวลานะครับที่จะลงลิงก์อั่งเปาชัดเจนนะครับ สามารถที่จะมารับได้ตามเวลาเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ได้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้นะครับในคลิปนี้ผมก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิป หรือว่าสร้างอั่งเปาเมื่อไหร่นะครับ ก็จะได้กดเข้ามารับเนาะ ก็ยินดีกับคนที่ได้ 20 คนด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้คนละ 5 บาทเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะ คลิปหน้าอยากให้แจกเท่าไหร่นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ใครที่ได้ก็ยินดีอีกครั้งนะครับ ใครที่ไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้กดติดตามไว้เนาะ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มีแอปหาเงินเข้า True Money Wallet มาแนะนำด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากจะหารายได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะดูคลิปแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ
โอเคนะครับสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet จากการเล่นเกมเนาะเกมนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราจับแกะเลเวลเหมือนกันนะครับมาอัปเกรดไปเรื่อยๆเนาะการทำงานประมาณนี้เลยนะครับก็คือเล่นไม่ยากเลยเนาะ นี่นะครับผมไปที่เลเวล 16 แล้วนะครับก็ ประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ทำเงินได้อยู่ที่ 150 บาทนะครับก็สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับตั้งแต่ 10 บาทจนถึง 200 บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยนะครับ นี่คือประวัติการถอนของผมทั้งหมดเลยนะครับก็เข้าทุกครั้งนะครับที่ถอนเนาะแอปนี้ก็จ่ายจริงเล่นได้จริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นกันได้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ
ขั้นตอนแรกสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตรงคำว่าลิ้งโหลดเนาะกดเข้ามาก็จะเจอหน้าต่างประมาณนี้เนาะเรากดติดตั้งเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะ กดติดตั้งไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะพาเพื่อนๆนะครับลิงก์เข้ามาหน้าต่างของเมนูการดาวน์โหลดเนาะเราก็มาติดตั้งใน2ตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามาสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ ก็อย่าลืมทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนเสร็จนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นตรงมุมบนขวานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีที่นะครับใน2การกรอกรหัสเชิญเนาะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ ตามผมได้เลยเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆก็กรอกไปนะครับ 130771 นะครับ จากนั้นก็กดส่งได้เลยนะครับ การที่เรา ใส่นะครับก็จะได้รับฟรีนะครับ 5,000 เหรียญเลยเนาะก็ใครที่อยากได้แต้มฟรีนะครับ ก็แนะนำให้ทำการใส่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ
โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ 15,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่ใส่รหัสเชิญนะที่ผมบอกก็จะได้อีก 5,000 เหรียญก็เป็น 20,000 เหรียญนะครับ ก็จะมีเหรียญเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 เหรียญนะครับ การทำงานของแอปนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่เรากดมาที่ shop ตัวนี้เนาะ กดไปนะเพื่อที่จะซื้อพลังงานตรงนี้เนาะ กดซื้อได้รัวๆเลยนะครับ ซื้อไปเสร็จแล้วไงต่อนะครับ เราก็นำตัวเนี้ยมาอัปเกรดนะครับ ให้มันไป ใน2เลเวลต่อไปเนาะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นด้านบนนะครับ ก็จะมีเหรียญเนาะที่เราสามารถจะกดรับได้นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นพลังงานนะครับที่ผลิตต่อวินาทีหรือว่าต่อ 30 วิเนาะ เราก็ได้พลังงานเท่าไหร่เนาะ ก็คือเราสามารถซื้อได้รัวๆเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะลองทำงานให้ดูนะครับ นี่นะ กดซื้อไปเลยนะครับ นี่เราซื้อมาเสร็จนะครับ แล้วก็มาอัปเกรดไปเรื่อยนะครับ จนมันไปเลเวลต่อไปเนาะ ก็คือการทำงานก็คือง่ายมากนะครับ แล้วก็ เล่นง่ายนะครับ แล้วก็ได้รับเหรียญง่ายมากเนาะ ส่วนการถอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะถอนนะ หรือว่ามีเหรียญเพียงพอแล้วนะครับมันก็กดมาตรงมุมบนขวานะครับ กดเข้าไป1ทีนะครับ ก็จะมีที่ใน2คำว่าถอนเนาะ กดไปที่ถอนเงินนะครับ ก็จะมีถอนตั้งแต่ 10 บาทนะครับจนไปถึง 30 บาทเนาะ เข้า True Money Wallet เนาะ ส่วนใครที่อยากจะถอนเข้าบัญชี PayPal ก็ได้นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 เหรียญจนถึง 20 เหรียญเลยเนาะ ก็คือหาเหรียญได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใน2การแลกใช้เพชรด้วยนะครับ ใน2เพชรตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ นำหรือว่าสามารถที่จะหาได้จากการเล่นตรงนี้แหละนะครับ หรือว่าทำ ภารกิจภายในตัวแอปได้เนาะใน2ตัวนี้เนาะ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับสนใจก็ลองเข้ามาเล่นกันดูเนาะเพราะว่ามันเป็นแอปมาใหม่นะครับ แล้วก็เล่นได้จริงเนาะแล้วก็ ถอนได้จริงนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับสนใจก็ลิงก์โหลดลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเลยเนาะ นี่นะเราก็เล่นไปเรื่อยนะครับ นี่เราปล่อยให้มันทำงานไปนะครับ หลังจากที่เราอัปเกรดเสร็จเนาะนี่ตรงแต้มตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ การทำงานประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายมากนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเล่นไปนะครับ ในสองตัวนี้เราสามารถมาซื้อได้หรือว่าอัปเกรดได้นะครับ นี่เป็นซื้อคอกเนาะก็คือเพิ่มไปได้นะครับ กดซื้อดูสินี่ แล้วก็สามารถจะซื้อได้รัวๆเลยเนาะเดี๋ยวผมจะลองกดรัวๆเลยแล้วกันนะครับ นี่ โอเคแล้วก็ จับมานะครับ บวกกันเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับ การทำงานก็ง่ายๆเนาะนี่ เลเวล5แล้วนะครับ เล่นแป๊บเดียวนะครับเลเวลเยอะขึ้นนะครับ ก็จะได้รับเหรียญตรงเนี้ยเยอะขึ้นก็คือเป็นพลังงานเนาะ เราได้พลังงานมาเสร็จนะครับ ก็มาซื้อนะครับ ก็จะไปเลเวลต่อไปเนาะก็คือเท่าที่ผมดูตอนนี้นะครับเลเวลเนี่ยก็คือเยอะมากนะครับ จนถึง 100เลเวลเลยเนาะ เพราะนั้นนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ สนใจอยากจะหารายได้เข้า True Money Wallet เนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นแอปที่ทำง่ายนะครับ แล้วก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินจริงเนาะสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูเนาะส่วนเมนูต่างๆภายในแอปนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาเล่นกันได้เนาะตัวนี้ผมก็ สอนแค่นี้ก่อนนะเพราะว่า ในส่วนของการทำงานก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราสามารถมากดรับเหรียญด้านบนได้เนาะตัวนี้เนาะ การที่เรากดเข้าไปอาจจะมีโฆษณาด้วยเนาะเราก็ดูไปนะครับแล้วก็นำเหรียญที่เราได้รับเนี่ยมาแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet เนาะสำหรับใครที่หาได้เยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของแอปมาใหม่เนาะใครที่สนใจนะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันดูเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมเนาะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ